สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคน พบกับครูในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่2 ช่วงวัยต่างๆของชีวิตมนุษย์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนอธิบายความสำคัญของช่วงวัยต่างๆของชีวิตมนุษย์ได้อย่างเป็นระบบ 2. นักเรียนอธิบายหน้าที่ของแต่ละช่วงวัยต่างๆของชีวิตมนุษย์ที่สำคัญได้ ช่วงวัยต่างๆของมนุษย์ เมื่อเกิดออกมาเป็นทารก มนุษย์จะเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงตามวัยดังนี้ 1. วัยทารก คือ ช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1 ปี เป็นวัยที่ต้องการได้รับความดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด เพราะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ 2. วัยก่อนเรียน คือช่วงอายุ 1-6 ปี เป็นวัยที่เจริญเติบโตรวดเร็ว เดินและวิ่งได้อย่างคล่อง มีความซุกซน ไม่ชอบอยู่นิ่ง สามารถช่วยเหลือตนเองได้บ้าง เช่น รับประทานอาหาร อาบน้ำ แปรงฟัน 3. วัยเรียน คือช่วงอายุ 6-12 ปี เป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกาย มีน้ำหนักส่วนสูงเพิ่มขึ้น สามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆ เพื่อดูแลตนเองได้ นักเรียนก็อยู่ในช่วงอายุวัยเรียน ใช่หรือไม่ใช่ครับ นักเรียนทุกคนลองถามอายุนักเรียนจากผู้ปกครองดูสิครับ ว่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้ 4. วัยรุ่น คือช่วงอายุ 12-20 ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลงทางด้านเพศอย่างชัดเจน มีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆ 5. วัยผู้ใหญ่ คือช่วงอายุ 20-60 ปี เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ มีอารมณ์มั่นคง เป็นวัยที่ต้องทำงานและมีครอบครัว อย่างเช่นผู้ปกครองของนักเรียนคุณพ่อคุณแม่ครับ คือช่วงวัยนี้คือวัยผู้ใหญ่นะครับ 6. วัยสูงอายุหรือวัยชรา คืออายุ ตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป สภาพร่างกายจะเสื่อมลง เดินช้า คิดช้า สุขภาพไม่แข็งแรง เป็นวัยที่ต้องการความรัก และการดูแลเอาใจใส่จากลูกหลาน รายงานวันนี้นะครับสำหรับวิชาสุขศึกษา หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอ เรื่องช่วงวัยต่างๆเสร็จแล้ว ให้นักเรียนตอบคำถาม ดังต่อไปนี้ ลงในสมุด อย่าลืมเขียนโจทย์ด้วยนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 6 ข้อนะครับ หลังจากดูคลิปเสร็จแล้วก็ตอบคำถามได้เลยนะครับเด็กๆ สำหรับวันนี้จบการเรียนการสอนในชั่วโมงสุขศึกษาเพียงเท่านี้ นักเรียนทบทวนจากคลิปวิดีโอ และก็ทำใบงานที่ครูสั่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้ากับครูผดุงศักดิ์ เผ่าตันหรือครูบอย